สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า อ๋อ เบโจเขาบอกเอาไปตลาด มังยมสิทธิ์เบโจพี่น้องจ้าหน่วยสำกำปั้นนี่ เฮิงโห
เดี๋ยวไอ้จ้อยกำลังถ่าย
เอาก็บอกมีวิดีโอคอลบอตัวนะฮะ
มีไอ้บ่เป็น
ก็ให้มันโทรมาแล้วแม่ก็กดวิดีโอ
ก็นี่เด้นี่มันโหมาอยู่
มายมชิดพี่น้องป้าหน่วยใหญ่สำกำปั้นกำปั้นเล็กน้อยนี่ เบิ่งนี่ โอ้ งามแท้สีมันหั่นน่ะอ๋อ โพ
กินนะแม่เจ้า พี่กินนะ
อ๋อส้มหมักหย่อมสิ้น
<laughs>
<laughs> บ่ได้หมักเด้อ มันออกเปรี้ยวหวานเนาะถ้ามันสุกคักหั่นเนาะ
อืม เออ
อันนี้มันหากระสุก มันหากระสุกมันสีส้ม เออเออ เบิ่งโพอื
อ่ะอันนี้น้ำหอม
มน้ำหอมไผ่เออ
เอ้ยบอม
เบิ่งโพ ปอหน่วยสำกำปั้นนี่มะยมชิดมันบ่แม่นมะปางเลยพี่น้องจ๋ามันเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ปอ เบิ่งโพ ซ้ำกำปั้นเล็กน้อยเนี่ยอ๋อซ้ำกำปั้นน่ะลิ้นนี่ ตาสะอ่อนไทเบโจพาบ่เอาไปตลาดเป็นก้อนหมูได้ขายเท่าไดนี่ อืม นี่ สุกคักแท้ มันต้องปล่อยให้มันสุกอีกมันสิหวาน
อืม
สุกอิ่มอิ่มพูเนาะฮันเด้หน่อยนี่นี่นี่โอ้คักแท้หน่อยอิ่มอิ่มนี่ คัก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  อึบ อึบอืมนี่ น้องจ๋ามึงนี่ ซ้ำไข่นี่ <laughs> อ๋อ ใหญ่อหลีได้แนมข้างในอันแนมข้างนอกเนี่ยอ๋อ เบิ่งผู้ มาเหินไปโจพี่น้องจ๋าเบิ่งผู้ คักแท้
มันมีกันเลยหน่อยเดียวนะ
อ๋อ อืม มายมชิดพี่น้องจ๋ามายมชิด อืม คักแท้ ว้าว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 
เจ๊เหลือสามหน่วย
มายมชิดนะคะ ผู้ใดมักเปรี้ยวหวานหันพอดีแซ่บพี่น้องจ๋า ไผมักเปรี้ยวหวานพอดีมักพอดีแซ่บอืม อืม คักแท้ ปอ ดกอหลีอันนี้เสือ ดกอหลี อืมข้างในข้างกลางมันผู้แห้งคักอืม อยู่กลางมันแห้งหลาย อยู่กลางมันแห้งหลายอยู่กลางมันแห้งหลาย มึงผู้ โอ้ ผู้ แดงขยะอยู่ อืมอืมตาสะอ่อน
สี่หน่วยมันเน่าหน่วย
โอ้ โอ้ ฮะ มะยมชิดพี่น้องจ๋า โอ้ บกล้ากินยาน มันหลายลุ้นเนาะ
เออมันกำลังเป็นกำลังเป็นรุ่นที่สองจ่อย
ก็เออ เออมันหลายลุ้น ลุ้นอันน้อยน้อยฮะกะมีมองโหปอ
รุ่นที่สอง รุ่นที่สองมันหมดดก
ลุ้น
ปีกายเนี่ยรุ่นที่
ลุ้นสองฮะระเบิดเขียวๆฮะลุ้นสามหันน้อยๆฮะ
รุ่นรุ่น
ลุ้นแรกมันสุกแล้วนี่ฮะ
รุ่นสองหันดกดก รุ่นแรกบด
กำลังเป็นดอกก็มี อ๋อหลายลุ้นเด้อผลไม้ปีนี้
หึ
ผลไม้ปีนี้บงภูทั้งเทิงฮะอ๋อ
ค่ะ
ดกคักดกแหน่ ดกคักดกแหน่บงภูตาสะอ่อนแฮะ มะยมชิด มะยมชิดมะยมชิดเก็บไปขายรถนี่ฮะ หึ ตาสะอ่อนเก็บของเบโจละ เก็บของเบโจละพี่น้องโอ้จักเสียงพี่สังอืมพอดีแซ่บนี่ซุกตำนี่ฮะเบโจ ซุกหัวมันบ่เกี่ยวละฮะเอาได้นี่นี่ รุ่นนี่ฮะเอาได้ละ เก็บไปขายรถนักแท้นี่หน่วยบางใหญ่บางใหญ่ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า อืมพอดีแซ่บ บ่เปรี้ยว บ่หวานบ่หวานจัด พอดีกิน อืมกรอบค่ะ อืม กรอบเอ่ย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า คือมึงยอมชิดก่อน บ๊ายบาย